สวัสดีครับ FC ทุกท่าน พบกันเช้านี้นะครับ วันที่ 19 เมษายนเนาะ ก็ผ่านช่วงเทศกาลสงกรานต์ของเราไปแล้วนะครับ แล้วก็โจชนำทะเมยของเขมรเนาะ ท่านเชื่อหรือไม่ว่าเขมรเล่นลอยกระทงในวันสงกรานต์ <laughs> ท่านเชื่อไหม แต่ก่อนนะ มีศิลปินไทยคนหนึ่งชื่อคุณอ่ำอมรินทร์ เจ้าของบทเพลง ลอยกระทงในวันสงกรานต์ใช่ไหมท่านเคยได้ฟังไหมเพลงนี้ ผมก็ไม่นึกไม่ฝันว่าเหตุการณ์แบบนี้มันจะเกิดขึ้นจริงๆเนาะ แต่ขึ้นที่เขมร เขาเอาลอยกระทงไปเล่นในวันสงกรานต์ ไปเล่นในเทศกาลที่น้ำแห้ง ลอยกระทงนี่ ของไทยเขาจะเล่นในเทศกาลน้ำหลากใช่ไหม ไม่น่าเชื่อว่า เขมร เอาไปเล่นในช่วงเทศกาลสงกรานต์ไปได้ กลางวันเขาจะเล่น สงกรานต์นะ เอ้ยไม่ต้องเรียกสงกรานต์ก็ได้ เทศกาลโจชนำทะเมยนี่กลางวันเขาจะเล่น น้ำนะแต่ที่เห็นนี่จะมีแต่แป้งนะ กลางคืนเขาจะมา ลอยกระทงกันรู้สึกจะมีเริ่มแรกก็สมัยผู้นำ ของเขมรนะสมเด็จฮุนเซนนั่นแหละนะเป็นผู้เริ่มต้น ที่เอาลอยกระทงมาเล่น ในวันสงกรานต์ และล่าสุดก็มี สถิติของการเล่นโจชนำทะเมยที่เขมรเนาะของเขมรนะ ในเพจของนายกรัฐมนตรีฮุนมานิตนะ เขาบอกว่าปีนี้มีนักท่องเที่ยว มาท่องเที่ยวกัน 21 ล้านคนเขาบอกงี้นะตามที่ในเพจเขาบอกนะตามนักข่าวเขาว่า จะมีต่างชาติซะ100,000 คนนะ คนไทยก็ประมาณ 50,000 ได้แหละที่ไปเที่ยวเขมรนะ มันก็งงกับสถิตินี้เนาะ จริงๆแล้วประชากรของเขมรมีแค่16 ล้านคนเองอะแล้วจะมีนักท่องเที่ยวมาจากไหนถึง 21 ล้านคน <laughs> ไม่รู้เขาเมคหรือว่าเขาทำกันยังไงขึ้นมาเนาะ มันก็น่าแปลกนะ งงกับเขมรจริงๆเลย วันนี้ขอพูดนอกเรื่องจำปาดงสักคลิปหนึ่งนะครับ ลอยกระทงของไทยนี่เขาเล่นกันเทศกาลน้ำหลากนะ วันเพ็ญเดือน 12 น้ำจะนองเต็มตลิ่งเนาะ แต่ว่าลอยกระทงของไทยเนี่ยถูกเขมรเคลมไปแล้วบอกว่า เขมรเองเป็นต้นตำรับของ ลอยกระทงเขาว่าอย่างนั้นนะ เขาบอกว่าสลัก มีจารึกที่ กำแพงหินของเขานะเขาพระวิหารของเขา เขาบอกว่าเขาคือต้นตำรับลอยกระทงแต่ถ้าพินิจพิจารณาให้ดีนะในจารึก กำแพงหินนะ มันเป็นประเพณีเกี่ยวกับการทำขวัญข้าวนะ จะมีต้นข้าวแล้วก็จะมีชาวบ้านนั่งพับเพียบแล้วก็จะมี ขันบายสีเนาะกระทงเล็กๆเป็นขันบายสีอะนะเป็นของชาวสยามเรานี่แหละจารึกไว้ แต่เขมรเขา บอกว่าเขา เป็นประเพณีลอยกระทงของเขมร ซึ่งมันไม่มีประวัติศาสตร์ใดๆเกิดขึ้นไม่มีรูปภาพใดๆเลยว่าเขมรเป็นผู้ เริ่มแรกที่เล่นลอยกระทงนะมันไม่มีประวัติศาสตร์มันไม่มีภาพอะไรต่างๆเกิดขึ้นจริงเลยอะนะ ในศิลาจารึกที่หิน ปราสาทหินนะมันเป็นพิธี ทำขวัญข้าวของชาวเสียมกุ๊กนะที่ ผมได้ยินมาแบบนั้นนะ มันเป็นการทำบายสีสู่ขวัญข้าวไงทำขวัญข้าว เพื่อที่บูชา เจ้าแม่โพธิ์ศพใช่ไหมเป็นเทศกาลของคนไทยตั้งแต่โบราณแล้ว ลอยกระทงของไทยนี่เริ่มต้นมาตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัยแล้วนะครับเขาเล่นกันในฤดูน้ำหลากเนาะ มันไม่มีใครที่ไปเล่นในฤดูน้ำแล้งแบบเขมร <laughs> เขมรจอมเคลมนะ ซึ่งตามที่ประวัติศาสตร์เนาะ หลายสิบปีหลายร้อยปีแหละมันไม่เคยมี จารึกใดๆเกี่ยวกับ เขมรที่มีการลอยกระทงนี่เลยเนาะมันจะผิดกับของไทย ของไทยนี่จะมี รูปภาพประวัติศาสตร์จารึกต่างๆเกี่ยวกับ การลอยกระทงของไทยเนาะ มันมีภาพย้อนหลังไปถึงประวัติศาสตร์เลยของไทยนี่ การเล่นการลอยกระทงเป็นประเพณีของไทยเราดั้งเดิมมาแล้วก็ทางการไทยเนี่ยจะดัน เทศกาลลอยกระทงของไทยเราเนี่ย ขึ้นมรดกโลกภายในปี 67 นี่แหละไม่รู้ว่า จะผ่านหรือไม่ผ่านเขาจะรับหรือไม่อันนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันต่อไปนะ แต่สิ่งที่น่าตกใจก็คือเขมร <laughs> เคลมทุกอย่างที่เป็นของไทย ไม่รู้ว่าเขาคิดกันยังไง ผู้นำรุ่นใหม่ของเขมรนะน่าจะมาจากกลุ่มนี้แหละ นะ ถ้ามันไม่มีคนนำและคนเขมรก็จะมาตามได้ยังไงใช่ไหมมันต้องมีสาเหตุ